เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเราทุกคนนะคะ มีพลังจิต ซึ่งพลังจิตก็คือการใช้ความคิดของเรานะคะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชีวิตความรักนะคะ พังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็แล้วแต่ในด้านของสุขภาพ สุขภาพพังค่ะ พังคือป่วยบ่อย ไม่สบายบ่อย มันเกิดจากวิทยาศาสตร์ทางสมอง ซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ที่คนส่วนใหญ่นะคะ ไม่รู้ค่ะ เวลาเราคิดอะไร ไม่ว่าคิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เหมือนกับเฮ้ยชีวิตเรานี่เสกได้เลย ด้วยการใช้วิทยาศาสตร์ทางสมอง บางคนบอกว่าเป็นพลังจิตนะคะ หลายๆครูบาอาจารย์ที่ออกมาบอกนะคะ ว่าเฮ้ยเป็นพลังจิตทำสมาธิการตั้งจิตเนี่ย มันเป็นวิทยาศาสตร์ทางสมองนะคะ วันนี้พี่ธัญญาจะบอกว่าเขาเรียกว่า วิทยาศาสตร์นะคะ สายดำนะคะ ทำชีวิตพัง เพราะอะไร สายดำคืออะไร ไม่ได้เกี่ยวกับการไป เวทมนต์เสกคาถา เป่าโอมเพียงนะคะ ไม่เกี่ยวกับพวกนั้นเลย เกี่ยวกับความคิดของเราที่ถ้าความคิดเป็นด้านดีค่ะ ชีวิตของเราดีขึ้นทันทีนะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่วันนี้คือตื่นเต้นมากนะคะ จากการที่เฮ้ยลองใช้เขาเรียกว่าใช้พลังจิตนะคะ เราก็เอ๊ะเราก็พูดแต่เรื่องปวดขา แต่พอเราบอกว่า เดี๋ยวมีคีย์ให้ด้วยนะคะ ขาของเราเนี่ยคือ มันสบายดี ไม่ได้แบบว่าเราทำแบบปฏิบัติกับเขาเหมือนกับเขาปวดขา เราความรู้สึกของเรา ความคิดของเรา มันทำให้เป็นแบบนั้น แล้วถ้ามันเป็นเขาเรียกว่า ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามในชีวิตนะคะ เพราะว่าด็อกเตอร์ มาซารุ อิโมโตะนะคะ ทดลองทางวิทยาศาสตร์ด้วยการทดลองผลึกน้ำ คำพูดที่บอกถึงความชอบ ความรักนะคะ ความชื่นชมยินดีในน้ำที่เขาเอาไปทดลอง น้ำนั้นก็ตกผลึกมาเป็น รูปร่างสวยงาม เป็นผลึกที่เป็นผลึกที่สวยงามมาก แต่ถ้าผลึกน้ำนั้น เอาไปอีกชุดหนึ่ง เป็นชุดที่ไปบ่นไปด่าไปว่าเนี่ย แล้วเราล่ะคะ แล้วเราทุกคนเนี่ย บ่น เกรี้ยวกราด โมโหหงุดหงิดกับตัวเองมากี่ปีแล้ว แล้วเปลี่ยนทันไหม นี่แหละคือ วิทยาศาสตร์สายดำที่เราทุกคน พูดกับตัวเอง ตั้งแต่เกิดมาเลย ตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาเลยเนี่ย คือตั้งแต่ที่คุณจำความได้ ความนั้นมันเป็นข้อความเท็จที่คนรอบข้างนะคะ พ่อแม่ครอบครัวของเรา หรือที่เราไปโรงเรียนแล้วมีครูบาอาจารย์บอกน่ะ แล้วเราก็ไปจดจำคำนั้นมา เธอไม่เก่ง เธอไม่ดีเหมือนลูกบ้านโน้นเลย หรือใดๆก็แล้วแต่ที่เรารับฟังมา มันเป็น วิทยาศาสตร์ทางสมองสายดำที่เราก็ไม่รู้แล้วเราก็ไปรับคำพูดลบๆแย่ๆพวกนั้นมา มันก็เลยเป็นชีวิตของเรา เป็นการที่เราสั่งไปแล้วนะคะ สั่งไปแล้วด้วยการที่เราไปรับฟังไปมองดู ไปรู้สึกอันนี้คือคีย์เลยนะ ไปรู้สึกกับคำพูดด้านลบๆพวกนั้น เพราะว่าเราเห็นว่าอ๋อเขาเกิดก่อนเราต้องเชื่อฟังเขา ใช้กาลามสูตรของพระพุทธเจ้าเลยนะคะว่าอย่าเพิ่งเชื่อในทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นที่ฟังที่รับรู้แม้แต่ปัจจุบันนี้ถ้าชีวิตของคุณแย่ คุณเริ่มใหม่ด้วยการใช้วิทยาศาสตร์ทางสมองสายสว่างสายแจ้งค่ะสายสว่างสายแจ้งคือเริ่มที่ความคิดของเรานะคะไม่งั้นนะคะไม่มีนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่นักคิดผู้ยิ่งใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะคุณโทนี่ล็อบบินนะคะคุณบ๊อบพรอกเตอร์นะคะ ซึ่งเขาทุกคนนะคะเป็นนักคิดนักประดิษฐ์คือนักคิดก่อนคิดเป็น คิดเองเป็น คิดเองได้นะคะการคิดได้นี่คืออะไรการคิดได้ก็คือเราจะคิดอะไรก็ได้ที่มันให้พลังเข้าใจใช่ไหมเก็ตใช่ไหมคิดอะไรก็ได้ที่คนอื่นเขาคิดแบบในด้านที่ดูดพลังเขาทุกวันทุกวันทำไมเอ๊ะทำไมถึงฉันถึงหน้าแก่ทำไมฉันถึงแก่ก่อนวัยแก่ล่วงหน้าไปแล้ว <laughs> คุณเป็นไหมพี่ธัญญาเคยเป็นไงตอนนี้เขาเรียกว่าถอดออกไปหมดแล้วนะคะถอดออกไปหมดแล้วด้วยการใช้เทคนิคนี้เลยนะคะคุณต้อง ให้คำพูดดีๆกับตัวคุณเองให้คำพูดชื่นชมกับตัวคุณเองจากที่เคยบ่นตัวเองในใจนะคะมันมีจริงป่ะใครเป็นบ้างเม้นมาได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ธัญญาจะทำคลิปมาให้จะได้ตรงจุดของคุณทุกคนทำคลิปฟรีคุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แล้วนะคะแล้วถ้า คุณเป็นคนหนึ่งที่บ่นตัวเองในใจ ด่าตัวเองในใจนะคะบ่นก็เธอนี่มันดีไม่พอนะคะ ตามคำที่คุณถูกโปรแกรมมาการพูดของคนอื่นคือการสะกดจิตคุณคือการโปรแกรมคุณมาแล้วคุณเอาออกได้ไหมเอาออกได้เพราะว่าเราเนี่ยไปจำอะไรไม่ดีมาคือความจำดีๆ ใส่เข้าไปไม่ได้เนี่ยทำไมเราถึงต้องใส่คำพูดที่ชื่นชมตัวเองนะคะ เขาเรียกว่าคิด ไม่พอนะคะไม่พอใจตัวเองหรือคิดน้อยใจตัวเองแบบนี้ก็เป็นสายมืดสายดำที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยไม่ไปไหนเสียทีนะคะถ้าใครอยากรู้นะคะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทางสมองตื่นเต้น <laughs> ก็ไปดูคลิปนิวรอนนะคะแล้วก็การทดลองผลึกน้ำซึ่งตอนนี้ research ดูได้หมดเลยนะคะเพราะว่าเราเหมือนกับโอ้โหคือเราเกิดมาเรามั่งคั่งเราทุกคนรวยอยู่แล้วแต่คำพูดของเรามันต้องคิดมาก่อนจริงป่ะความคิดของเราเนี่ยมันพาไปจนนะคะหรือคำพูด พอคิดแล้วจะพูดใช่ปะเมื่อพูดแล้วมันแสดงออกเป็นตัวตนของเราเนี่ยมีคนคิดดีที่ไหนอะที่จะบ่นจริงป่ะไม่มีดังนั้นคนที่สำเร็จระดับโลกเขาก็คนเหมือนกับเรานี่แหละเขามีสองตานะคะเขามีสี่ตาหรือเปล่าไม่ <laughs> เขามีสองตาสองหูนะคะหนึ่งจมูกสองรูจมูกเนี่ยแล้วก็หนึ่งปากแต่หนึ่งสมองของเขาเนี่ยเขามาคิดแล้วตกผลึกว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้เฮ้ยลองคิดแบบนี้แล้วมันได้แบบนี้เขาก็ยิ่งคิดเป็นนักคิดไงคุณทุกคนก็เป็นนักคิดผู้ยิ่งใหญ่ค่ะแต่ตอนนี้ยิ่งคิดอะไรมันยิ่งแย่เพราะอะไรยังใช้โปรแกรมเดิมโปรแกรมที่คนอื่นเขาโปรแกรมคุณมาคุณยังไม่เคย สื่อสารกับตัวเองเลยยังไม่เคยพูดอะไรดีดีๆกับตัวเองเลยนะคะใครที่ถูกใจคลิปนี้นะคะกดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพราะว่ามีคนเยอะมากที่ไม่ได้รู้เรื่องนี้แล้วพี่ธันย่านี่คือตื่นเต้นนะคะคราวนี้นะคะคือตั้งใจและตั้งใจตั้งจิตแล้วว่าเฮ้ยฉันเนี่ยคือเป็นครูของตัวเองเป็นครูของตัวเองที่มีเรื่องราวประสบการณ์ที่มันเกิดจากความคิดแย่ๆชีวิตของเรามันก็เลยแย่ความคิดของฉันที่มันจนความคิดจนก็คือความคิดมีเงินไม่มีเงินนะคะเงินหาได้น้อยเงินหายากมันเกิดจากพ่อแม่ของเรานะคะไม่ได้ไปโทษเขานะเขาบอกเรามานะคะครอบครัวพี่น้องทุกคนเลยรอบตัวมีใครบ้างที่บอกโอ๊ยฉันรวยฉันมีความสุขสบายใจไม่มีจริงเปล่าดังนั้นเราถึงต้องเลือกคบคนไม่ใช่ทุกคนที่จะคบได้ตัวเราเองยังหลอกตัวเองเลยสมองยังหลอกคุณเลยจริงป่ะแต่สิ่งที่จะไม่หลอกคุณคือหัวใจของคุณนะคะหัวใจของคุณความรู้สึกภายในลึกๆที่คุณไม่เคยสื่อสารไม่เคยเชื่อมต่อกับเขาแล้วถ้าอยากเชื่อมต่อทำได้ไหมทำได้ เพราะเราทุกคนเกิดมาเนี่ยเรามีพลังอำนาจในการเลือกถ้าคุณเลือกที่จะมีชีวิตที่ เป็น เหมือนวิทยาศาสตร์นั่นแหละไม่ได้แบบว่าความมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้กับเราทุกคนเพียงแค่เราตั้งจิตตั้งใจ ที่จะสร้างชีวิตของเราทางความคิดโดยที่คุณยังไม่ต้องไปลงคอร์สลงอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ฝึกทุกวันในการที่เราจะเริ่มคิดดีได้หนึ่งเรื่องแล้ว ปรบมือชื่นชมตัวเองเฮ้ยฉันโคตรเก่งเลยอะแล้วตอนค่ำก็เอาโมเมนต์ที่คุณชื่นชมตัวเองนั่นแหละ ตอนค่ำก่อนนอนนะวันนี้ไปถึงตอนนอน <laughs> ไปถึงตอนนอนแล้วเหรอเนี่ยทั้งวันเลยคุณพูดแต่เรื่องดีๆชื่นชมตัวเองบอกรักตัวเอง เกิดมาบางทีพ่อแม่เราอายุ80 90 100ปียังไม่เคยบอกรักตัวเองจริงจริงไหมจริงไหมเพื่อนเพื่อนทุกคนในครอบครัวคุณอะพ่อแม่เราไม่ได้สอนเพราะเขาไม่รู้ถามว่าไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะแต่เราเลือกที่จะเชื่อเลือกที่จะคิดนะคะคิดได้ก็เท่ากับมีพลังเอาทริคนี้ไปใช้เลยคิด คิดเสียนะคะคิดเสียหาย คนส่วนใหญ่คิดเสียหายมาทั้งชีวิต นี่เราได้ตื่นรู้แล้วนะคะ เราทุกคนได้ตื่นรู้แล้วเมื่อเราคิดเสียหายเราเริ่มหมดแรง เริ่มแบบพลังถูกสูบออกจากร่างจริงป่ะ แล้วพอเราคิดได้ เฮ้ยมันมีพลังเว้ย อุ๊ยชื่นชม